โอ้เงียบ เงียบบ่เป็นหยังครับ เงียบก็อยู่แบบเงียบๆแบบนี้แหละเนาะครับ
บ่ได้บ่ได้ขึ้นไปวัดที่บ่ วัดผู้ลงดีไปไหน แล้วล่ะ
เอาเอาเลยครับ
วัดตรงวัดแล้วล่ะบ่ ที่พื้นแล้ว
แล้วละครับ
แล้วเนาะข้างนอกข้างใน ข้างนอกข้างในกับที่แล้วเลย
ที่เรียบร้อยแล้วครับคัดมันเรียบร้อยแล้ว
โอ้โอเคจบไปซะเนาะ
ยังแต่ผลเปิดผมานกัง
โอ้เราจะเปิดประมาณกลาง
ครับ
ผมก็ท่านได้ขึ้นไปเบิ้งอยู่
ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่คือส้มแม่นะครับ
เออ
สองไอ้กันนี้นะครับ
สองไอ้ไก่ยี่บ่นี่
ครับผม
โอ้ถึงเอาอะไรนึกว่าสองของเจ้าของเลย
มันมีแมนมีแมนสองผม
โอ้ โอ้ เนาะ
ผมไม่ได้เป็น
ยูทูบเบอร์บ่
ไม่ได้เป็นย่าเอ็ดดอกคือผมเอ็ดผมกับ
สวัสดีค่ะกดให้แล้วจ้าส้มแบมาไม่ทันเขาเลยใช่ครับผม
พันครับ
หากขึ้นค่อยหักขึ้นหักร้อยกว่าคน อืม
ร้อยเพื่อนนี่หาข่าวขึ้นนี่ เอฟ ซี ผู้เดียวก็ยา
เออกำลังจะขึ้นกำลังจะขึ้น
มันนี่เห็น ปั๊บผู้เดียวแล้วหายปุ๊บ
เออ เออเขาเที่ยวเขาเที่ยวอ้ออยู่หันแหละเออเที่ยวเขาเที่ยว
หายแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้ตกใจดิ
หายตัวเหมือนนินจาผมก็รับได้ครับ
เออ
แต่เสียใจน้อยๆนะครับเย้
ไปดู ไปดูใกล้ๆได้ไหมโอ้ไปใกล้บ่ได้ครับคือเขาไม่ให้เข้าไปใกล้นะครับองค์ปู่ไม่ให้เข้าไปใกล้เด้อ สวยมากๆสวยมากๆอ่ะ คือเขาไม่ให้เข้าไปใกล้องค์ปู่ครับผม
เออเดี๋ยวนี้หลวงหลวงปู่กลัวไอ้รายละเอียดไม่
ใช่
กลัวมัน
เฮ้ยเอาดอก เอาดอกไม้มากั้นไว้ห้ามห้ามคนเข้าไปแล้วตอนนี้ครับผม
ชนนู่นชนนั่นชนนี่
เราก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะ
ครับ
กดให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต
ขอบคุณครับจาก
ขออนุญาตพาเอฟ
เพชรบุรี
ซี ทั้งห้าท่าน
เดินรถ
ลอดท้องพ่อปู่ก่อนนะครับเพราะพ่อปู่เสร็จแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ
เออ นักข่าวช่อง
เอามาเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่
อ๋อขอบ
เข้ามาช่องไอกาอิ
เนาะ กดออกให้แล้ว
ห้าท่านนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ ลอดเพื่อเป็นการเอาขวัญ
แอดพี่
ที่เสร็จรายรายละเอียดแล้วยังเหลือแต่
พี่มาลีเนาะอ๋อได้ครับมาลี
ลงสีนะครับ
ทักไอดีไลน์มานี่
เข้ามาเลยครับขอบคุณครับอ้าว
เอ็นสองห้าห้าศูนย์ครับผม
ขอให้ทุกคนอายุมั่นขวัญ ครับ มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ มาเลยครับ ไม่ชอบไม่เป็นไรครับครับขอบคุณครับ รอดมาสามช่วงนี้ก็เข้ามาด้านหน้าของพ่อปู่นะครับ ตอนนี้ก็ ลงอักขระเครื่องรางของขลังเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ายังเหลือแต่เพียง ลงสีนะประมาณนี้แหละครับ นี่ครับหัวใจของพ่อปู่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน โอเคนะครับ โอ้หายไปหายไปหมดเลยเนาะ ชิป ชิปแล้วก็หายเลยครับ
พี่มารีทักมาใหม่เด้อแล้วก็พี่อะไรที่บอกว่ายังไงพี่
อ๋อพี่มารีแกสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แกจะสั่งอาหารอาหารตา
เนี่ยแกสั่งไปแล้วรอบ
โอ้โหร้อนมากเลยครับ ครับขอบคุณครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
พี่ พี่วันเพ็ญพี่วันเพ็ญทักไปแล้ว
ถึงแม้น้อยไม่เป็นไรครับ
ส่งสติกเกอร์ไปแล้วน้องนิ่มก็ไม่ได้ตอบ
น้อยก็ยังรักกันนานๆนะครับ
มี มีของพี่พี่วันเพ็ญไหม
ไม่มี
เออเขาไปดูใหม่พี่วันเพ็ญทักมาใหม่เด้อพี่พี่พี่วันเพ็ญเด้อ
อืมแล้วใช่ไหม
ทักมาใหม่เด้อ ลุงไปทำ
ใช้ชื่อว่าอะไรต้องถามด้วย
พี่วันเพ็ญใช้ชื่ออะไรเนาะในไลน์เนาะบอกมาใหม่เด้อ
ไม่บอก
พี่นุสลาสวัสดีจ้า
รอแอ
นุนุนีเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน อุปกรณ์คุณมีความร้อนสูง
ใช่
โอ้นะครับผม
พี่นุ
เครื่องเครื่องไข่ห้อนเดี๋ยวไข่ถอดปอกก่อน
ถามดิพี่พี่นุนีนี่ไหม
เพิ่งขึ้นนะครับ
ใช่พี่นุนีไหมครับ โอ้เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ อาจจะ
ถ้าผมทำอะไรผิดไปก็ขอโทษทีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ต้องถอดปอก
โอ้เดี๋ยวนี้มี
ถึงแม้รูปไม่หล่อพ่อไม่รวยคุยไม่เพราะก็ไม่เป็นไรครับ
พัฒนานะนี่มีหลอดไฟด้วย
อะไร ไม่พัฒนา
เครื่องร้อนเครื่องร้อน ลุง
มีพัฒนามีหลอดฟงหลอดไฟ
ลุงไปทำเรื่องสำคัญของตัวเอง
อ่ะ
นะ งวดนี้ขอให้ YouTube ถูกหวยกันทุกคน ได้ช่วยกัน ลบคำดูถูกอ๋อขอบพระคุณขอบพระคุณมากๆเลย
ประกาศ
ขอบพระคุณครับ
ก็หายต่อมหายต่อม
รักรักนิ่ม
จะหายไปไหนแล้วครับ
ต้องโอ้หน้าพี่ฝนมาแล้วพี่ฝนน่ารักมาแล้วครับผม
เดี๋ยวเพิ่งหลบเพิ่งซ่อนครับ
สวัสดีส้มแม่สวัสดีครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านครับผมตอนนี้ทานข้าวเที่ยงกันหรือยังเนาะ ทำอะไรกันอยู่เนาะขอบพระคุณมากๆเลย